มาดูข้อ 13 กันต่อ Situation สถานการณ์ Siri has just met a new friend at an international university. Siri เพิ่งเจอเพื่อนใหม่ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติ International University มหาลัยนานาชาติ Siri ก็พูดว่า My name is Siri. I'm Thai and I study law. ฉันชื่อซิรี ฉันเป็นคนไทย แล้วก็ฉันก็เรียนกฎหมาย law กฎหมายก็คือเรียนคณะนิติศาสตร์นะคะ study law น้องเรียนคณะนิติศาสตร์ แล้ว ซิรีก็พูดจากประโยคนึงต่อ ลิสาก็ตอบ Hi Siri จึ๊ด I just arrived last week. ฉันเพิ่งมาถึงละอาทิตย์ที่แล้วเอง ดูกันว่าซิรีควรจะพูดว่าอะไรและลิสาควรจะตอบว่าอะไร สวัสดี ฉันชื่อสิรีสิรีก็พูดสวัสดี ฉันชื่อสิรี ฉันเป็นคนไทย ฉันศึกษานิติ มันก็ควรถามว่า อ้าว แล้วเธอล่ะเป็นอย่างไร นะคะ ก็คือ ข้อหนึ่ง What do you do? คุณทำงานอะไร คล้ายๆ ข้อที่ผ่านมาที่เมื่อกี้ถาม What's your father do? คือพ่อคุณทำงานอะไรนี่ What do you do? คุณทำงานอะไร ฉะนั้นมันกำลังเจอกันในนัก เอ้เจอกันในมหาลัยซีรีก็แนะนำตัวเสร็จแล้วคงไม่ถามว่า เฮ้ย แล้วเธอทำงานอะไรล่ะ ฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะ อย่าลืม What do you do? คุณทำงานอะไร ข้อ 2 What about you? แล้ว about you เกี่ยวกับคุณ แล้วคุณล่ะ ก็คือฉันแนะนำตัวเสร็จแล้วแล้วคุณล่ะ ข้อนี้มันดูพี่ว่าคือข้อที่ถูกนะคะ แต่เรามาดูข้อ 3 กันก่อนดีกว่า What will you study? คุณจะศึกษาอะไร พี่ว่ามันแคบไปนะคะ มันก็คือแนะนำตัวก็ควรจะถามเปยเปิดเขาว่าอ้าวแล้วคุณเป็นยังไงบ้าง ฉันแนะนำตัวเสร็จแล้ว แล้วเกี่ยวกับคุณเป็นไงพี่ว่าข้อ 2 ยังคงดีกว่า ข้อ 4 Are you interested in law? คุณสนใจในกฎหมายไหม สวัสดี ฉันชื่อสี ฉันเป็นคนไทย ฉันเรียนคณิตศาสตร์ คุณสนใจกฎหมายไหม มันดูเป็นการข้ามขั้นไปนิดนึง มันควรจะให้เขาแนะนำตัวก่อน คือ อ้าว แล้วคุณล่ะเป็นยังไง เพราะฉันแนะนำตัวเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบข้อ 2 ดีที่สุดนะคะ แล้วมาดู ลิซ่าตอบ สวัสดีซีรีฉันเพิ่งมาถึงอาทิตย์ที่แล้ว ลิสาคุณจะตอบว่าอะไร Oh, I can speak many language. สวัสดีซิรีโอ้ฉันสามารถพูดได้หลายภาษา ฉันเพิ่งมาถึงอาทิตย์ที่แล้วมันดูเป็นคนละเรื่องนะคะ ไม่ค่อยเกี่ยวกัน มันควรจะแนะนำตัวก่อนหรืออะไรประมาณนี้ ข้อ 2 Well, I went to Thailand last year. ฉันไปเที่ยวไทยมานะเมื่อปีที่แล้ว ฉันเพิ่งถึงปีอ๋อแล้วฉันเพิ่งถึงที่นี่อาทิตย์ที่แล้ว มันดูคนละเรื่องนะคะ อันนี้เหมือนว่า เอ้ย เหมือนจะพูดว่าเอ้ย ฉันไปไทยมาอาทิตย์ที่แล้วนะ เออ แต่ว่าฉันเพิ่งมาถึงมหาลัยนี้ อาทิตย์เอ๊ะฉันไปไทยมาปีที่แล้ว แล้วก็ฉันเพิ่งมาถึงมหาลัยอาทิตย์ที่แล้ว มันดูไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่นะคะ มาดูข้อ 3 Have you ever been to Jordan before? Hi สวัสดีซิลี คุณเคยไปจอร์แดนมาก่อนไหม ฉันเพิ่งมาถึงอาทิตย์ที่แล้ว มันดูเอาอยู่ดีมาถามทำไมว่า คุณเคยไปจอร์แดนไหม มันดูไม่ใช่นะคะ ดูข้อ 4 I am a new student from Jordan. ฉันเป็นนักเรียนใหม่มาจากจอร์แดน I just arrived last week. ฉันเพิ่งมาถึงอาทิตย์ที่แล้ว มันดูดีกว่านะคะ ไม่ใช่น้องเจอกันครั้งแรก ยังไม่ได้บอกเลยน้องถาม คุณเคยไปจอร์แดนไหม ฉันเพิ่งมาถึงแล้วสิ บางคนบอก อ๋อ ฉันเป็นนักเรียนใหม่มาจากจอร์แดน ฉันเพิ่งมาถึงอาทิตย์ที่แล้วนะ มันข้อ 4ข้อ 13b ตอบข้อ 4 เป็นที่ดีที่สุดนะคะ